อตอนนี้กำลังยกพระแกสลักไม้ขึ้นแทนอยู่ที่วัดนองดาเมืองสีคโคตรสาธุบุญนำกันเดยอันนี้เอาให้เบ่งบรรยากาศโุทีเบิงอยูเ่วาสามารถย่อมือสาธุกันได้บุญคือกันได้ เพราะว่าเจ้าสัทธาเป็นนำมาถวายเป็นเอ็นว่าไม่ที่แก้สลักหูพระพุทธหูใสออ่มีพระประจําวันเกิดแน่แล้วกัพระละลายองค์นะที่สร้างเป็นได้แกโดยความจบงามนะก็เลยว่าเป็นอย่างเอามาปฏิสฐานไหวอยู่ที่วัดว่าอาหาม เปล่อยหอยเป็นบอลสักกะลาบูซาของชาวฝุดอันนี้กำลังหอยเคลื่อนไปใส่เข็นเข็นโยกแต่ว่าสูงประมาณ2เมตร2เมตรสองเมตรแปดสิบเนาะแต่ว่ากันยังบพทันใดเหยียบหอยทุกทุกประการดอกยังเฉยใดเห็ดหอมงอย่างจุงงามอเมริกา เออะเน่ยไปได้ล้านหน่อยเออาเน่ยไปได้บอไ,ได้อยู่ได้อยู่ลงรถเขาเขาเขาไปจับเส้มันี่ยเอาเข้าไปพนักงานแต่อาจารย์บอกกะเข้าไปได้ <c oughs> อไอ้มูโตไไเข้าไปมนะูโตเออสาธุบังสาธุล้านหน่อยสาธุสาธุโอ้ยโต้เนี่ยบุหุจักสาธุเนาะสาธุ่บังอ่ะโอ้ยบ่ได้กินขนมแล้วมาบวชบ่ นี่โบ้เรืืองโบ้เหืองไฮเบิงนเด้อน้ำามาสการจานสมไสคของ,ขงค,องงคอง้างเ้ยนี่เด้อคองค้างเลยจานสมไสเด้อของแถไดยโอ้ยากแดดเนยพอดีเอาไม่ยังหามันกเกาะบอ้ เดี๋ยวจะตั้งประดิษฐานไว้ตอนนี้กากการคูใด้ไปมาฮาเวะกามาว่ายได้มาขอพรได้นะอยู่ที่วัดน้องดาเมืองชีโคดนะมีขอพรทีวัดน้องดา เออมันลัญไย่คือหน่อยลุงฟื้อายเพิ่นออสกดอดมีกาบมาได้หน่อยหนึ่งนะเดบุญเดบุญไรเลยพอออกไดบุญารแลวเด้ออาจารย์ไหลสดคือกันได้พอไปนำกระไดเด้อพอไปนำพันกองพันกองอาจารย์นี่อ่วัดินองดาน้ันเฮาเนาะนว่าาว่าผู้ใดอยากได้บุนได้อยางน้ำกันเทากามาอะไรนะครับมีเนี้ยิสร้า่งศิษย์สาอยู่กับมาสร้างมาสาซอยกันเด้ออ่วัดหนรงดานพว่า มาดื่นก็มาได้สมบูได้มาได้มาได้มาให้มาปัจใจผู้ละเล็กผู้ละน้อยอากาศกุฏีเอาก็ยังพ่นแล้วเดือยังเดือยยังเดือยกะโล่กะโล่กะโล่กับสีสีบ้านประตูบ้านประตูสามยางสามยางสวยกันแหละนัสวยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยเพราะว่าตามสตาเงยแฮงเขาเนาะเขาเรื่องบุญชนทั้งหลายครับ ถ้าอยากมาไทยผูกก็มาอยู่นี่ได้ได้เนาะตัวนี้เลยครันไงามมันแกงงามงามงามงอนกุหลามาเป็นสิบวิถีไทยนี่แหละกระลึกได้ดีอันนี้เป็นของออกสันติออกเนี่ยมันมีสภาพปัจจัยผูห่วงดิเออนี่เด้อร์จะภาพด้อเป็นเจ้าภาพไงนี่นะสันติเด้อร์จะภาพอันนี้เสี่ยวเจ้าภาพอันนี้นะเสี่ยวบ่สโอ้โนเสี่ยวยนี่ยเมาดิเสี่ยวตลอดยังบ่เมาดิยังบ่ได้ บมเป็นยามเมาอย่างโมซางสียะเ调ตลอดการดิเสี调ตลอดการอ้าค่อยยกค่อยยกเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออ้าวเอาดีๆเด้อพนักงานเท่าจับดีๆเบิ่งตีนเนี่ยไปเหยียบเล็กได้อ่าเตะเล็กเลยตกคุนไ้อ่าๆแล้มันระวังเลยด้อยพวกเจ้าเด้อย่านเสื้อกาบเด้อย่านย่านสายมันขาดมีสติด้อมันเออมันบมันก็เสือกได้ฮะน่ะมัดก้อตัวไหนผมเป็นยังไงเอ่อไปเลยจ้าเนี ไอ้ยกยกเอออย่าให้มันลุดมาทางพระได้เฮ้ยเออเออคอยยกได้ก็ะยาเด้ออย่าให้มันลุดมาทางอาจารย์ได้คอยคอยเออเออเอา้าวเบิ้งเด้อคอยคอยได้อย่าไปเห็ดแห้งได้อ้าวกายจะสำเร็จแล้วอ่า นักเติบนักเติบมนบอกเอาอกความมันเลยบอกเออเอาตมางด้อยตัมางเห็นมันพอดีทางกลางดีทางกลางกัยแวว่ง่นเออเฮ้อยาเดวเออาา เอา<บ><บ>เ,เอาช้างเนะน้ำช้างแนะนําำว่าก่อนจึงควอยเตียงเอาเจึงค่อยอันปับเอาางก่อนเอาลงเสียนเบิ้งกัน่ไยกไปได้เอาสาธุบุญกันเด้อหยาดโยมเอาให้เบิ้งแบบสั้นๆโอกาสหน้ากัไปหามาแวมาทายหูอ่าได้นะท <c oughs> ี่ถ้าแกสลักได้

โอเคซื้อคากปนยังขึ้นว่าสางเอ้าจานิ่นได้ขาดแสละของพี่ลเน้อเห็นละเนึกแล้วเอาไว้วัดขังเฮานอร0ปีก็ยังบบเซ่อมสลายยู่ม่นมีคุณค่าทางด้าจิ้นใจแม่นแล้วแม่นแ้างดา รับเป็นพี่มาพ,พูดถ่ายรูปนอกจากนะแมนไมนอ้าวรัดหน่อยบ่อแล้วออกเิเล็กหน่อยแล้วอยู่ไกลคนนี้ลูกซ้ายดีนะแมนบ่กลูกซ้ายโชค